ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนลง Shader Minecraft นะครับ ในตัว Tlauncher นะครับ ก็หา Shader ของเราเลยนะครับ มาที่เว็บ Shader Mod นะครับ ตามเวอร์ชันของเราเลยนะ ผมเป็นเนี่ยผมเป็น หนึ่งจุดยี่สิบ นะครับผมก็หนึ่งจุดยี่สิบ นะครับ แล้วก็เลือก mod ที่เราต้องการ เอ้ย shader ที่เราต้องการนะครับผม เอาที่มันไม่ไม่ค่อยโหดบ้างแล้วนะครับ โอ้มีเลยอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้อะ ดูทรงมันจะโหด อาจจะไม่โหดก็ได้นะครับ โอเค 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 ปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะหน้าดาวน์โหลดนะครับนะผมโหลดมาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้แล้วกันนะ โหลดปึ๊บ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 สิบแปด เอ็ม บี เลยล่ะพี่ ผมเปลี่ยนได้ไหมครับดูพื้นที่เยอะเกินผมอาจจะจะแหลกนะครับ ผมขอเปลี่ยนแล้วกันนะ เออสมมติคนโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมโหลดตัวนี้นะ ไม่เอาอ่ะ สมมติสมมุติว่าโหลดได้ละ อ่ะ สมมุติจำลองจำลองเฮียสมมติมึงโหลดได้ละ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วคุณเปิด T L Tlauncher ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกตัวที่เป็นเป็นตัว OptiFine นะครับ ตัวธรรมดามันจะไม่ได้ OptiFine มันก็ไอไอไอฟองฟองที่อะไรเนี่ยกับ Fabric เนี่ยครับ อย่าตัวธรรมดานะมันไม่ได้นะ ต้องตัว OptiFine เท่านั้นนะฮะครับแล้วกดเข้าไปเลยไอ้นอนๆเข้าไปเลยนอนๆเข้าไปเลยนะครับได้นะครับ ให้กดไปที่ Option นะครับ Option นะครับ กด Option นะ Video Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Shader นะครับ Shader นะครับ โอเค เนี่ย แล้วคุณก็กด Shader Folder นะครับ Shader Folder ปึ้ง มันจะโผล่มาหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้หาไฟล์ที่เราโหลดนะครับ Shader ที่เราโหลดนะ เนี่ย อันนี้ อันที่เราโหลดคืออันนี้นะครับ อันนี้ อันที่มันเป็นของเครื่องนะ จริงๆไม่มีนะ จริงๆมันไม่มีอ่ะสมมติจริงๆมันไม่มีสักอันนะครับ โอเค โอเค แล้วก็เราก็ลากกันที่เราโหลดมาใส่เข้าไปนะครับ ใส่ปุ๊บเนี่ยปิดเลย ปิดสองตัวนี้เลย ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ลากจากปุ๊บเรื่องเงียบนะครับ แล้วก็จะมี shader ใหม่เข้ามานะครับ ตอนแรก แล้วแต่ shader ที่คุณโหลดมาแล้วมันจะมีกี่ตัวนะครับ ปกติมีตัวเดียวนะ อ่ะเราให้เลือกเป็น shader ตัวที่คุณโหลดมานะครับผม ผมก็เอาตัวนี้แหละนะครับ มันก็โหลดมาในเว็บเหมือนกันครับ แต่มันน่าจะ lag น้อยกว่านะครับ เอาตัวนี้ เป็นตัวรับนะอย่า shader รับ shader รับ มันไม่ค่อย lag นะครับ แต่ภาพก็ยังสวยระดับ high นะครับ ระดับสูงอยู่ โอเค เราเปลี่ยนสักแป๊บหนึ่งอ่ะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ผมขอเปลี่ยนไปใช้ตัวอัดของ โอเคนะครับ มาอยู่ในเกมเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห shader ก็ติดเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ติดนะครับ สามารถไปกดใช้ใหม่ในตั้งค่าได้นะครับ นี่ครับ วิดีโอนะครับ shader ก็กดเลือกนะครับ แล้วก็กด done ออกมานะ นี่ครับ ติดภาพสวยๆเลยนะครับ โอ้ใครแค่นี้นะครับ ลงง่ายนิดเดียวนะครับใน Tlauncher นะครับ ตัวเกมเถื่อนนะ ภาพก็สวยๆเลยครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่เท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คนดู บ๊ายบาย